นะคะเราก็กลับมาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะลงลึกเรื่อง flowchart เด็กๆ เราจะมาทบทวนเรื่องสัญลักษณ์ของ flowchart การเขียน flowchart นะคะเรามาทบทวนกันหน่อยดูวิดีโอสั้นๆนิดนึงนะคะ เด็กๆคะเรามาทบทวนเรื่องสัญลักษณ์ของ flowchart กันก่อน วงรี ที่มีคำว่าเริ่มต้นกับสิ้นสุดข้างในคือสัญลักษณ์อะไรคะ คือสัญลักษณ์ เริ่มต้นและสิ้นสุด จะอยู่หัวและ ท้าย flowchart เสมอ อย่าลืมนะคะ flowchart ที่สมบูรณ์ต้องมีเริ่มต้นและสิ้นสุด โดยครอบด้วยสัญลักษณ์วงรี สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้าคืออะไรคะเด็กๆสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือขั้นตอนการทำงาน เป็นการทบทวนนะคะ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดค่ะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดคือสัญลักษณ์เงื่อนไข หรือสัญลักษณ์ที่ใส่ประโยคคำถามเข้าไปข้างใน เช่น เราจะทำ flowchart เรื่องเจียวไข่ เจียวไข่สุกหรือไม่สุก เราเขียนเข้าไปในนี้เลยค่ะ สุกหรือไม่สุก ถ้าสุก ให้ใช้ลูกศรใช่ หรือถ้าไม่สุก ก็ให้เขียนกำกับด้วยว่าไม่ใช่ ถ้าสุกแล้วไปทำอะไรต่อเด็กๆ ถ้ายังไม่สุกไปทำอะไรต่อจำได้ไหมคะ ง่ายๆนะ ลูกศรสัญลักษณ์ลูกศรคืออะไรคะ สัญลักษณ์ลูกศรคือการกำหนดทิศทางการทำงาน ง่ายๆมาก มีทั้งหมด 4 สัญลักษณ์ที่เราต้องจำให้ได้ มาดูค่ะ ให้เด็กๆเขียนอัลกอริทึมการล้างจาน อัลกอริทึมคืออะไร อัลกอริทึมคือขั้นตอนการทำงาน ขั้นตอนการทำงาน ขั้นตอนการทำงานคือขั้นตอนที่ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะให้เด็กๆเขียนนะคะ เขียนขั้นตอนการล้างจาน เขียนขั้นตอนการล้างจานเสร็จแล้ว คุณครูให้มา 12 ขั้นตอนเด็กๆไม่ต้องเขียนถึง 12 ขั้นตอนก็ได้นะ ให้เด็กๆเขียนตามขั้นตอนของเด็กๆเลย ขั้นตอนการล้างจานของเด็กๆคืออะไร เสร็จแล้วให้เขียน flowchart ลงไปด้วยนะคะ ให้เขียน flowchart ลงไปด้วย เขียนในสมุดของเราเลย ใส่สมุดนะคะ ใส่สมุดวิชาวิทยาการคำนวณเลย คำสั่งที่ 1 คืออะไร ให้เขียนขั้นตอนการทำงาน คำสั่งที่ 2 คือให้เขียน flowchart ของการล้างจาน ใส่สมุดวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เดี๋ยว teacher เข้าไปเช็คทีละคนเลยว่าทำถูกไม่ถูกนะคะเรากลับมาดูสัญลักษณ์ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง flowchart ที่สมบูรณ์ต้องมีเริ่มต้นและสิ้นสุด โดยใช้สัญลักษณ์วงรี ขั้นตอนการทำงาน แทนด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้า เงื่อนไข แทนด้วยสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ส่วนลูกศร ทุกสัญลักษณ์ต้องเชื่อมต่อกันด้วยลูกศร flowchart ต้องมีลูกศรนะลูก flowchart ไหนไม่มีลูกศรเป็น flowchart ที่ไม่สมบูรณ์นะคะเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งแบบฝึกหัดของเราวันนี้ก็คือ ให้เขียนขั้นตอนการทำงานของการล้างจาน เสร็จแล้วพอเขียนขั้นตอนการทำงานเสร็จแล้วให้เขียน flowchart ด้วยนะคะ ใส่สมุดวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เดี๋ยว teacher เข้าไปตรวจนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ